เป็นเรื่องราวที่ถูกจับตามองเกี่ยวกับการเผยแพร่การจัดอันดับ สี่สิบเก้า เมืองที่น่าอยู่อาศัยมากที่สุดในโลก โดย Internations เป็นชุมชนสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยและทำงานในต่างประเทศ มีการสำรวจชาวต่างชาติมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนทั่วโลก จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สัญชาติ และอาศัยอยู่ใน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ประเทศหรือดินแดน โดยจะพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพชีวิต ความสะดวกสบายในการอยู่อาศัย การเงินส่วนบุคคล และปัจจัยอื่นๆ โดยผลการสำรวจนั้นออกมาว่ามาลากา ประเทศสเปนคว้าเป็นอันดับหนึ่ง เมืองที่ดีที่สุดในโลก สำหรับการอยู่อาศัยและทำงาน โดยกวาดคะแนนเป็นอันดับหนึ่งในหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นด้านความเป็นมิตรในท้องถิ่น สภาพภูมิประเทศ อากาศดี ด้านการทำงานและการพักผ่อน รวมถึงความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน โดยชาวต่างชาติที่ตอบแบบสอบถาม ได้ยกย่องว่ามาลากานั้นเป็นเมืองที่โดดเด่นด้านความปลอดภัย มีระบบขนส่งสาธารณะราคาไม่แพง มีกิจกรรมกีฬาสันทนาการมากมาย และชีวิตทางสังคมที่ดี แต่ว่ามีข้อเสียก็คือหางานในท้องถิ่นได้ยาก และเมื่อเปิดเผย ยี่สิบ อันดับเมืองที่ดีที่สุด จะพบว่า สาม อันดับแรกเป็นเมืองที่อยู่ในสเปนทั้งหมด โดยอันดับที่สอง คือเมืองอาลิคันเต ส่วนบาเลนเซียนั้นตามมาอยู่อันดับที่สาม โดย Internations ได้ระบุว่าทั้งสามเมืองมีปัจจัยหลายอย่างคล้ายคลึงกัน ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายในการตั้งถิ่นฐาน คุณภาพชีวิตที่ดี สามารถบริหารการเงินส่วนบุคคลได้ดี และมีวัฒนธรรมที่เป็นมิตร ช่วยให้มีชีวิตที่สนุกสนานได้ในราคาที่ไม่แพง นอกจากนี้ยังมีอีกสองเมืองของสเปน ที่ติดอันดับ ยี่สิบ เมืองที่น่าอยู่อาศัย คือกรุงมาดริด เมืองหลวงของประเทศสเปน ตามมาในอันดับที่หก และบาร์เซโลนาอยู่ในอันดับที่สาม ขณะที่อันดับที่สี่นั้น คือเมืองรอสสุไคมะ และอันดับที่ห้า เป็นของเมืองอาบูดาบี ซึ่งอยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทั้งคู่ ตามมาด้วยกรุงเม็กซิโกซิตี้ เมืองหลวงของเม็กซิโกอันดับที่เจ็ด ส่วนอันดับที่แปด เป็นของกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ด้านกรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ตามมาในอันดับที่เก้า และกรุงมัสกัตเมืองหลวงของโอมาน ติดอยู่ในอันดับที่สิบ ส่วนเมืองที่ได้คะแนนน้อยที่สุด อยู่ในอันดับที่ สี่สิบเก้า ในการจัดอันดับครั้งนี้ คือเมืองมิลานของอิตาลี ตามมาด้วยกรุงโรม เมืองหลวงของอิตาลี อยู่ในอันดับที่ สี่สิบแปด ส่วนอันดับที่ สี่สิบเจ็ด เป็นของเมืองแวนคูเวอร์ในแคนาดา โดย Internations ได้ระบุในแถลงการณ์ว่าชาวต่างชาติมีประสบการณ์ที่เลวร้ายในการใช้ชีวิตอยู่ที่อิตาลี โดยชาวต่างชาตินั้นต่างบอกว่ารู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งกับคุณภาพชีวิตที่ตกต่ำและสภาพการทำงานที่ไม่ดีในมิลานและโรม ส่วนแวนคูเวอร์เป็นเมืองที่ชาวต่างชาตินั้นไม่มีความสุขมากที่สุด แต่กลับต้องดิ้นรนเรื่องการเงินส่วนบุคคลมากที่สุดอีกด้วย โดยสำหรับประเทศไทยนั้น ล่าสุดกรรมการสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่าในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติและนักท่องเที่ยวในประเทศ แห่จองห้องพักที่เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูลเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการเดินทางมายังเกาะหลีเป๊ะ ต้องเดินทางด้วยเรือเร็ว และมีการจองซื้อตั๋วโดยสารเข้ามายังเกาะหลีเป๊ะ ที่มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยหากเปรียบเทียบกับปีก่อนๆ ช่วงต้นเดือนธันวาคม จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ จองห้องพักและเรือโดยสารเข้ามายังเกาะหลีเป๊ะมากขึ้น โดยปัจจุบันหลีเป๊ะมีห้องพักประมาณ สองพัน ถึง สองพันหนึ่งร้อย ห้อง เส้นทางเรือเข้าเกาะหลีเป๊ะ เริ่มจากท่าเรือปากบารา จังหวัดสตูล ท่าเรือภูเก็ต ท่าเรือกระบี่ ท่าเรือตรัง มีเรือโดยสารเชื่อมมายังปลายทางเกาะหลีเป๊ะ และเส้นทางจากเกาะลังกาวีมาเลเซียมายังเกาะหลีเป๊ะ โดยนักท่องเที่ยวกลุ่มยุโรป สแกนดิเนเวีย สหรัฐอเมริกา รัสเซีย และประเทศแถบเหนือของโลกที่มีอากาศหนาวจัด นักท่องเที่ยวเหล่านี้นิยมเดินทางมาหาอากาศที่อบอุ่น หรือร้อนเพื่อคลายหนาว หรือเรียกว่าหนีหนาวมาประเทศไทย เพราะว่าอยู่ในเขตร้อน จึงมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาอาบแดดเป็นจำนวนมาก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นักท่องเที่ยวได้จองห้องพักและเรือโดยสารเข้ามายังเกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูลเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยขณะนี้เกาะหลีเป๊ะมีนักท่องเที่ยวมาเลเซียและสิงคโปร์จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกันเป็นประจำ เมื่อเข้าเดือนธันวาคม และต้นปีหน้า นักท่องเที่ยวจากยุโรป สแกนดิเนเวีย สหรัฐอเมริกา รัสเซียและแถบประเทศที่มีอากาศหนาวจะหลั่งไหลเดินทางมายังทะเลอันดามัน เริ่มจากนักท่องเที่ยวลงเครื่องบินที่ภูเก็ต เที่ยวภูเก็ตแล้วก็นั่งเรือเร็วหรือสปีดโบ๊ทมาเที่ยวเกาะพีพี เกาะลันตา เกาะไหง เกาะกระดาน เกาะมุก แล้วก็เกาะหลีเป๊ะ ส่วนนักท่องเที่ยวลงเครื่องที่กระบี่ จะเที่ยวตัวเมืองกระบี่ เกาะพีพี เกาะลันตา เกาะไหง ตรัง เกาะกระดาน เกาะมุก และสตูล เที่ยวเกาะหลีเป๊ะ โดยนักท่องเที่ยวที่ลงเครื่องสนามบินตรัง มาลงเรือท่าเรือปากเมง เพื่อนั่งเรือเร็วไปยังเกาะไหง เกาะกระดาน เกาะมุก หรือเดินทางต่อไปยังเกาะหลีเป๊ะสตูล หรือจะไปเกาะลันตาและเกาะพีพีก็ได้ โดยนักท่องเที่ยวบางกลุ่ม นิยมไปเที่ยวเกาะลังกาวีที่มาเลเซีย คนที่วีซ่าใกล้จะขาด ก็ใช้วิธีออกไปยังเกาะลังกาวีมาเลเซีย แล้วกลับมาประเทศไทยเพื่อท่องเที่ยวต่อได้อีก เพราะฉะนั้นเส้นทางยาวภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลจะมีนักท่องเที่ยวใช้บริการเยอะมากในแต่ละปี โดยมีเรือโดยสารสามราย ใช้เรือเร็วขนาดสามเครื่องยนต์ บรรทุกผู้โดยสารได้ห้าสิบคน และเรือขนาดสี่เครื่องยนต์ ที่บรรทุกผู้โดยสารได้หกสิบห้าคน โดยก่อนเกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศรัสเซียและยูเครน จนมาถึงอิสราเอลและกลุ่มฮามาส นักท่องเที่ยวได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทย เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวจากยุโรป สแกนดิเนเวีย สหรัฐอเมริกา รัสเซีย และประเทศแถบเหนือของโลกที่มีอากาศหนาวจัด นิยมหนีหนาวมาพักร้อน และท่องเที่ยวอาบแดด เพราะฉะนั้นจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศไทยตลอด โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามัน ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่นิยมอาบแดด ส่วนนักท่องเที่ยวมาจีน มาไทยไม่ได้มาอาบแดด แต่มาต้องการเที่ยวทะเล กินอาหารทะเล มาเที่ยวไม่ถึงสัปดาห์ก็กลับ จึงมั่นใจว่าปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยกรรมการผู้จัดการบริษัท Meta World Asia ได้เปิดเผยว่าบริษัทเป็นผู้มีสิทธิ์จัดการประกวด Miss Tourism World Thailand และทุกประเทศในเอเชีย เพื่อเฟ้นหาทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ได้ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เฟ้นหาทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำเขต ห้าสิบ เขต ในกรุงเทพมหานครแต่ละปี เพื่อทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐและเอกชน ในการประชาสัมพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยว กีฬา และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง โดยทูตการท่องเที่ยวจะต้องนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์เพื่อสร้างจุดขายให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยให้มากขึ้น โดย ห้า เอฟ จะเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวโดยตรง ทูตจะต้องเป็นผู้ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวออกไปทางโลกออนไลน์ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ รวมถึงสร้างซอฟต์พาวเวอร์ ห้า เอฟ ประกอบด้วย food อาหาร ผู้ที่ปรุงอาหารวัตถุดิบ แฟชั่น ฟิล์ม การถ่ายทำภาพยนตร์ fighter นักสู้ในเกมกีฬาต่างๆ รวมถึง festival เทศกาลที่น่าสนใจต่างๆอีกด้วย โดยล่าสุด นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและโรงแรมตรัง ได้เปิดเผยว่าผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว อยากจะให้มีการสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ สร้างทางวิ่งหรือรันเวย์อากาศยานให้แล้วเสร็จ และเปิดใช้สนามบินตรังโดยเร็ว เพราะว่าท่าอากาศยานตรังนั้น มีความสำคัญต่อการเดินทางทางอากาศของประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดตรัง พัทลุงและสตูล เพราะฉะนั้นเพื่อให้การเดินทางทางอากาศมีความสะดวกปลอดภัยรวดเร็ว จึงอยากให้ก่อสร้างท่าอากาศยานตรังให้เสร็จสมบูรณ์เต็มรูปแบบ และเปิดเป็นสนามบินนานาชาติโดยเร็ว ซึ่งที่ผ่านมาและปัจจุบันเครื่องบินไม่สามารถบินลงท่าอากาศยานตรังได้ตามตารางบิน เมื่อสภาพอากาศฝนตกหนักลมแรง มีเมฆหมอกหนา นักบินจะนำเครื่องบินไปจอดรอสภาพอากาศที่สนามบินนานาชาติหาดใหญ่ และสนามบินนานาชาติกระบี่บ่อยครั้ง หรือบางครั้ง นักบินนำเครื่องบินกลับสนามบินดอนเมือง ทำให้ผู้โดยสารได้รับความเดือดร้อน เสียเวลาล่าช้า บางเที่ยวบินดีเลย์ หกถึงแปด ชั่วโมง ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยมาก ดังนั้นผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว อยากให้การก่อสร้างท่าอากาศยานตรังเสร็จเรียบร้อยและเปิดใช้โดยเร็ว ซึ่งเคยมีกรณีที่มีผู้ประกอบการไทยจีนนำเครื่องบินเช่าเหมาลำจากเมืองต่างๆของจีน บินพานักท่องเที่ยวมาตรัง ทางจังหวัดต้องให้ความร่วมมือกับทัวร์จีนเหล่านี้ที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดตรัง เพราะว่ากรุ๊ปทัวร์จีนบางกลุ่มยอมรับสภาพการท่องเที่ยวของตรังได้ ที่เน้นการท่องเที่ยวความสวยงามเป็นธรรมชาติ อาหารกินแบบฉบับคนตรัง และท่องเที่ยวไม่ต้องไปกรุ๊ปขนาดใหญ่จนเกินไป ที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวจีนได้